สาว มาเหมือนก็หลังเพื่อไม่นอน เดี๋ยวไพ่ ว่านไปประยัดบ่ไปโกสุมบ่ ไปโกสุมเลยไปแวะเบิ่ง เยี่ยมยามอาจารย์ท่านน้ำมันว่า เดี๋ยวก็ไม่ข้าวเลยอยู่หรอก ทางปุ่นก็ได้ก็ว่า มีเส้นทับเส้นความเจ็บปวดก็บ่ใครหลาย ยังจะได้ พาเบิ่งสักก้อนกันว่า <coughs> พาเส้นมันไปทับเส้นก็ทำให้ปวดหัวปวดหยังไปเป็นที่ เราไปแล้วก็บ่เห็นตัวแนวก็ได้แล้ว แล้วเส้นก็หาแนวอื่นอีกหาไปเรื่อย จนว่า บ่พอกันพ่อก็หาต่อไปอีกรักษาต่อไปอีก ตัว <coughs> ไปหาหมอ หมอกับคนป่วยกัน แสวงหากันที่หันตัว คือกันที่หันตัว มันกันเจ็บกันเป็นมาก เป็นอย่างนั้น ผู้ที่ เอาเป็นเอาตายเชื่อมั่นในคุณศีลคุณธรรมก็ยาก เพราะหยังเพราะความปล่อยความว่างก็ได้คนตนเองปล่อยผู้อื่นผลบ่ปล่อย หลายคู่หลายคนเว้าไปโดยเฉพาะทางโลก คอยแต่สติเศร้าสติบ่เศร้าสติ มันเป็นเสียความคน เสียความคนมันตนใจตัวตัว บ่เสียความพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวหรอกทั้งแล้ว สิปล่อยให้ตายจังไหนคนดีๆมันว่ากันแล้วบ่คำสิว่ากัน โอ้ยกันว่าไปหาหมอก็บ่ตายแล้วไปนี่ดอกว่าแต่เรื่องไป น่าติตีไปอ่ะ เอาจริงเอาจังบ่ได้นั่นแหละวิพากษ์วิจารณ์กันเมื่อเชื่อคำคนมันจนใจตัวแหละ ต้องเชื่อตนเองเชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ย สู้ยากที่เราสู้กับโลก ยากที่เราคนทั้งโลกมันบ่เห็นน้ำกันผู้เห็นธรรม ผู้นึงเห็นธรรมผู้นึงเห็นทั้งโลก หามาหยังหามาบ่รักษามีไว้เห็นหยังมีไว้บ่รักษานั่นคำสิว่าไป ดีๆอยู่ว่าแต่เฒ่าเท่าแก่ว่าแต่เฒ่าเท่าแก่ต้องรักษาเอาไว้ เนี่ยกันเศร้าก็ดีบ่เศร้าก็ว่าไปอีก เอาก็จะว่าไปกัน เอาแล้วจะว่าไปความค้น ก็ถูกความพระพุทธเจ้าวันไหว ที่ว่าเศร้ากับเรื่องของความค้น คำของพระเจ้า มันจังสบาย คำของพระเจ้าของสบาย ความตายของเรามันเที่ยงแล้ว เกิดเข้ามาแล้วแก่เจ็บตาย ทองได้แล้วก็เฮ็ดได้อีกเด้ อันทองเราเฮ็ดก็ได้อันเจ้าของเฮ็ดได้ผู้อื่นก็ดึงไปอีกนะ มันคนต่างโลกมันคนหลายคนเด้ โลกาธิปไตย โลกมันใหญ่ สู้ได้ เพียงขัดแต่หลวง ปู่ หลวงปู่หลังว่าเฮ็ดให้คนได้เห็นอยู่ หลวงปู่ใหญ่ก็เฮ็ดได้อยู่ แต่เวลาเพิ่นว่าไปแท้เพิ่นยามเพิ่นสิการเว้ากับคนเด้ แต่ว่าสิเอาไปใส่ต่อ สิการเว้านำก็ต้องกับบ่ปากได้เด้บัดหลังจากนั้นมาเพิ่นก็บ่ปากเลย เขาสมาธิอย่างเดียวเลยนอกจากคนไปกวน คนไปกวนแต่ก็เว้าไปแน่ยังไปแน่ไป หลวงปู่หนาเพิ่นเอาขึ้นเดี๋ยวนี้ เขากำลังแจไปหาหมอ เอาขึ้นเดี๋ยวนี้ นั่นเด้มันว่า นั่นแหละถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว นั่นแหละคำทองความตายของเรามันเที่ยงแล้วสังขารร่างกายไม่เที่ยงเกิดแล้วแก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตาย ไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกันหมด ก็คือความตายซาหรือเร็วกันนั้นแนวที่แตกต่างกัน ซาหรือเร็วกันนั้น ก็กันไปหาหมอกัน ว่าเป็นยากปานนี้ดอกว่าได้เจ็บปวดปานนี้ดอกว่าแต่นี้ หมอสมัยใหม่ดีหมดเดี๋ยวนี้ ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดต้องเขาเดี๋ยวก็รู้แต่ว่า แต่มันเข้ามาแล้วยังอยู่คือตายแต่ นี่ก็ไปสวดคนหนึ่ง มาไม่ออก พอยังพูดพอจะรู้ไปว่าว่าอายุก็แก่แล้ว90 กว่าแล้ว อาจจะหลงหน้าหลงหลังแม่เราก็ว่า เฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำจะไป จังหันถึงว่าท่านเพิ่น เฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำเพิ่นสิมาเป็นบาทถึงว่าท่านใส่บาตรนะความ เคยเฮ็ดเคยทำความเคยคิด ยังบอกว่าให้ประมาทนั่นแล้วความเคยคิดในการทำบุญ นะ มันเคยคิดในทางทำบุญเจ้ากรรมนายเวรไปอยู่ทางแยก จะไปสวรรค์ก็ไปนิพพานเด้ ไม่ใช่เคยเห็นทางไปสวรรค์บ่ เห็นจะไปอยู่เดี๋ยวนี้ละสิว่าตัวบัดนั่นเคยเห็นเคยเบิ่งเด้ เห็นว่าบ่เคยเบิ่งบ่เคยเห็นก็ตอบเขาเจ้าก็ได้เขาเจ้าก็ ถามบ้านมาคนมาจากไหนมาจากเมืองนรก บ่จากทางไปสวรรค์ไปเมืองนรก นั่นเถียงเขาเจ้าก็ได้ผู้ใดจะไปใหญ่กว่าเจ้ากรรมนายเวร ผู้ใดสูบบ่ได้เด้ปืนฝาทำไมปืนเอ็มตัวไหนก็ไปยิงเจ้ากรรมนายเวรบ่ได้เด้ ยิงบ่ตื่นหรอก ขอเฮ็ดไปโลด สร้างกรรมดีเด้ นั่นแหละทำดีคือสร้างแต่ความดีบ่เดือดร้อนตนเองและบุคคลคนอื่นเด้ อยู่น้ำคุกน้ำตะล่างเต็มไปหมดในจังหวัดไอ้โลดแล้วก็ นั่นเพราะจังหวัดเพราะว่าทำ บ่เห็นตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้บอกไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและบุคคลอื่น นั่นนี่ทำความชั่วนั่นนี่ทำบาป ความเดือดร้อนญาติพี่น้องมีเท่าไหร่จะคนกินทุกโลก เพราะว่าหยังเพราะลูกหลาน ไปติดคุกนั่นเห็นบ่ว่า มันไร้สาเหตุเปื้อนนั่นสิว่าเป็นอย่างที่ไปเห็นเพราะว่าเชื่อพระพุทธเจ้า นั่น ผู้ประสานความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและบุคคลอื่นต้องใครควรพิจารณารอบคอบเด้ รอบรู้เด้จังถึงจักว่าทำดีเด้ นั่น นี่ ทำดีของพระพุทธเจ้าว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและบุคคลอื่นตนเองก็บ่เดือดร้อนคนอื่นก็บ่เดือดร้อนญาติพี่น้องก็บ่เดือดร้อนนั่นเรียกว่าทำดีว่าเป็นทำบาป นั่นเรียกว่าทำบุญ แต่สร้างความเดือดร้อนมึงรู้อ๋อได้ใครควรพิจารณากันกรองบ่เพราะความโลภครอบงำอยู่ในจิตใจเพราะอยากได้อยากได้ นั่น ได้มาแบบไหนเอาจิตมึงรู้ยังจะไปติดคุกติดตารางปล้นจี้ฆ่าตีปล้นโกง จากหนทางหน้าทางหนทางมาแห่งบาปกรรม ไปปล้นเขาก็ได้เดือดร้อนเขาเองคนเขาก็เดือดร้อนเองได้มาแล้ว ญาติพี่น้องหาตึกจำนองจองจำหา ประกันกันตัว เดือดร้อนมันเดือดร้อนโอ้แค่จะทำก็ดี แต่หูว่าได้ฉันหูเป็นนั่นไปเฮ็ดอ่ะเอา คือแต่ละชาวไทยคือแต่ละชาวพุทธ คือแต่ละนับถือพระพุทธศาสนาถึงจะเป็นนั่น นั่นแหละขาดความ ทำสมาธิขาดความยับยั้งชั่งใจ ว่ามีหลักของสมาธิขึ้นมาบังคับจิตใจให้รู้บาปบุญ นะ บ่รู้ดีชั่วบ่รู้บุญกันแต่ก็คนเดียวจังสำบาย ฉันรู้แล้วผมก็ได้เห็นตัวนี่พวกโง่ นะ ว่าได้รู้ผู้ใดก็ว่าได้ว่าโง่ฉันรู้จักว่าบาปบุญนะ รู้แล้วมึงไปทำไปเห็นไป มันใกล้มือทรงพระนวกะวันที่27วันตัวปกติวัดพระกรุงก็ไปซอยงานทำความสะอาดนี่แหละแต่ปีนี้ก็เห็นว่าไปจะเดียวคน
ไป25นี่ผมนัดกันไปแล้วผม
วันนี้23
นี่23ผม
24 25นัดไปไรก็หาอุปกรณ์ไปนั่นแล้ว อุปกรณ์จะไปทำครัวต่อไป มีแต่ฉันข้างนอกวัด จันสูงมือหนึ่ง วัดผาปะยอกมือหนึ่ง หลังจากนั้นก็อีกสองมือก็อยู่ประจำผาน้ำย้อย
การของวันที่30วัดป่าว่าปีว่าขอนิมนต์ผม
โอ้ มาบิณฑบาตฉันเพล
ครับผมพระอาจารย์สุวรรณมากขอไว้
นี่เราไปรับ
ครับผมที่เราไปรับผม
เปิดแนวทางผู้ที่พระเอกธรรมคืออาจารย์สุวัฒน์สำหรับเฉพาะว่าปีของผมมีผู้ดำริดอก พระเจ้าสงฆ์หลายคนนั้นผู้ที่เรียกได้ว่าไปถึงทั่ววัน แต่ผู้มีผู้พาเป็นหัวหน้าพาเห็นก็ได้เห็นเด้ขึ้นไปห้างไปขึ้นไปห้างไปตะวันเมื่อว่าปีนี่โอ้ยทุกเสาร์อาทิตย์จำตัว เมื่อผู้หัวหน้าก็เลยมาลอมมาคอยมาลอมมาคอยไปทั่วไป เอาอาจารย์สุวรรณก็มาควบคุมอีกแนวใดจะเป็นประโยชน์มันก็พาเห็นพระธรรมเอาซอยเหลือพระเจ้าประสงค์ซอยเหลือครูบาอาจารย์ดี ถ้าอีกอย่างนึงก็ว่า แต่งความเอา ทางขันย่อยให้ดี โดยเฉพาะสมัยทุกเมื่อนี่พวกนี้เปิดก็อยาก สะดวกสบายโคตร แต่เป็นเหตุยังตะเกายังสบายหลาย ห่ออดกอดแต่ใส่บาตรแล้วก็ต้องไปยุ่งน้ำ ถ้วยโถโอจานต้มนั่นแกงนี่ยากลำบากลำบนหมอน้อยหมอใหญ่ นี่นั่นก็ถือกิเลสคนเฮามักยุ่งเอาตัวนี้ก็ไป เถียงกันอยู่จักเถียงกิเลส คนเฮามักยุ่งแนวเรียบง่ายสบายคือพระพุทธเจ้าว่า เอาหอดกอดแต่กิเลสเฮ็ดคือบ่มีศรัทธาตีกันถึงตัวกัน ไปวันไหวน้ำก้นตีคนแบบนี้ไหว ตอนนั้นตาบ่อึดคือบ่เห็นมีถ้วยจานคือบ่เห็นหมอใหญ่ๆนะมาห่ออดกอดแต่ที่ว่าไปแต่เรียบ คนบ่จักธรรมะเด้ถึงบ่เชื่อคำของพระพุทธเจ้าสมณะของงาม เอาเฮ็ดให้เป็นสมณะของงามตัว นั่นมีบำรุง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 เป็นกิเลสปัญหาออกพรรษาก็มีพระอยู่วัดย่อย เฉพาะญาติโยมถุนหลายที่ นี่ก็ติดนิมนต์จะไปพุ่นเด็กโอ้ยไม่จะอยากให้ไปข้างที่จะสร้างบ้านให้ยึดบ่อยากจะงอนคน สร้างบ้านให้หลวงปู่พักคืนเดียวก็พอใจหรอกว่า เราก็มาซอยอันซอยนี้ที่จะดอก นี่ก็หลายสาเหตุที่พระเดชเกิดใหญ่ขึ้นไปอีกก็เพราะว่าไฟไหม้โรงงานที่ โรงงานเฮ็ดตะเกียบโรงงานเฮ็ดไม้จิ้มแขว โรงงานเฮ็ดแนว ขัดหกขัดหอมมันนี่ละ สมมติไม่ได้ใส่โรงงานเฮ็ดอาศัยของเป็นดอก ไม่จิ้มแขวกับโรงงานเฮ็ดไหนแต่ไม่ตะก้อนหักขั้วข้าคือมันฝาเงี้ยนเงี้ยนเขาเงี้ยนเขาเพราะว่าเขาไปจิ้มแขว เอาไปขัดหันขัดนี่มันใบตอง <coughs> ใบการผ้ามันก็เรามาไว้แต่มาขัด สิ่งขัดของจะได้ตะกอน เมื่อว่าจะ ในหลวงเราให้มัดเฮ็ดให้มัด เป็นว่ามีหยังกัน ไปนั่นก็กะไว้กับเตรียมเอาเท่านั้นแล้ว เบิ่งแล้ว ข้าวสารอาหารแห้งยังเตรียมไปซอยก็เจ้าจะมือจะเว้นไปอย่างตัว แรก พักก็ย่อมถึงแรก สาก็ย่อมแล้วก็ ไม่วันดีจะว่าปีก็จะจุบฟ้าย่อยเมื่อนึงเมื่อร่วมก็จะ เหมือนทาง คุณไปยังบ่เศร้าหรอทางกาฬสินธุ์ ยกเว้นเฉพาะบางธาตุบางรูปที่ไปเตรียมแน่หันหันนี่ไป นอนกลางคืนพวกไปจากไปยังบ่เศร้า นี่ก็ยังพันติดต่อไปเรื่องรถล่าสิรับไปตัว ผู้เป็นเจ้าภาพนี่ผู้ไปสืบเบิ่งบ่บุญ มีรถมีโลกล่ามารับพระเจ้าประสงค์บ่เพื่อความสะดวกบ่ ถูกแห้งอยู่ไกลๆต้องมีรถจังทางกุสุมสิกุสุมก็หา มาหมดแล้ว ที่25 26 27บินบากบันบากเมื่อไรก่อน
ลำบาก ก็ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพิ่งไปเห็นเจอเมื่อวาน
พูดเตียงพูดที่จะเลย
25
นั่นนะวันเป็นสันวันต่อจากพนมไพรอยู่
เออ 25.
เป็นตบาทบันบาก แล้วก็พวกที่ไป รวบรวมกันไปเบิ่งทางผ่านมาย่อยความสะอาดจังใดจังใด ส่วนกุฏินั่นแหละบอกว่าไงจอยไปเบิ่งหรอ วันพัก แล้วก็เมื่อทรงนาวากาศไปวัดเหนือเราอาจจะก็ได้ ขึ้นไปพร้อมมู่ก็ได้ เบิ่งก่อนพ่อเจ้าคณะจังหวัดบ่ พ่อก็จะได้มอบให้เพิ่นเป็นปฐมสนิเทศช่วงระยะ ช่วงเที่ยงช่วงหยังนั่นแหละปล่อยพระไป ทรมานโดนดอกให้แยกย้ายไปตามสถานที่รถ เดี๋ยวไปเศร้าแล้วมันยากในการเคลื่อนไหวไปพุ่นไปพี่อีกที่มัน กลุ่มใดผาก็ย่อมกลุ่มใดคำนำจากกลุ่มใดข้างล่างกลุ่มใดตั้งตึ้งผา <coughs> ตั้งผาน้ำย่อยก็มีเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกัน ก็เพราะยากปันใดดอกทุกมือ กันบ่มีได้ก็เลิกกันไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุ ธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เอ้ยยังไงพวก กลุ่มตื่นแน่หรอ จุ่มประตูได้ไหม นั่งหลายอยู่ได้จุ่มประตูเนี่ย ป้ายก็ตั้งขึ้น พวก แต่งกลุ่มกันไว้ก็มาเบิ่งหลายหน้าหลายตาเนี่ย พวกขั้วพวกหยังก็มาเบิ่งก็เจ้า เนี่ยพักบ้านบ่ พักบ้านหรือพักที่วัด ขี่รถไปมาได้ ค่อยไปค่อยมาเอาแหละ